สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมสิพามาขยายพันธุ์ข้าวนะครับ สมมุติว่าพี่น้องเขามีพันธุ์ข้าวนะครับ ที่ ได้รับมาแล้วมันรู้สึกว่าเป็นพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีแล้วอะ มีจำนวนหน่อยนะครับ ปริมาณหน่อย ผมสิพามาเฮ็ดแบบนี้ครับก็คือเป็นการ ปลูก ในกระถางนะครับ กระถางหรือว่าในพวกแก้วพลาสติกหรือว่าขวดอิหยังก็ได้นะครับ ที่มันเป็นระบบปิดนะครับ ที่น้ำมันบ่รั่วออกแบบนี้นะครับ วิธีการนี้นะครับ มันก็เหมาะสำหรับ การปลูกที่เฮามีพันธุ์ข้าวปริมาณน้อยนะครับ แล้วก็ต้องการให้มันมีผลผลิตดีนะครับ ส่วนมากเพิ่นสิปลูกใส่กระถางกันครับ กระถางที่มันก้นปิดหรือว่าวงบ่อซีเมนต์นะครับ วงปูนนะครับ ที่น้ำซึมออกบ่ได้นะครับ มันสิง่ายต่อการจัดการนะครับ แล้วก็การดูแลรักษานะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ปลูกไปแล้วนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ แค่อาทิตย์เดียวนะครับ จะสังเกตว่ามันแตกกอดีอยู่ครับ ผมก็เลยเอามาปลูกเพิ่มนะครับ พันธุ์ข้าวตัวนี้นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นสายพันธุ์โฮชิฮิคารินะครับ ซึ่ง ผมได้เฮ็ดเป็นนาโยนไปแล้วรอบนึง แต่ว่ากล้าข้าวที่ว่าผมไม่หว่านทิ้งไว้มันยังเหลือนะครับ อันดับแรกนะครับก็หาพวกภาชนะครับที่มันเป็น ก้นมันบ่ทะลุนะครับจึงสิผมของผมกับผมสิเอาแบบเป็นแก้วกาแฟแน่นะครับเก็บมานำหม่องเฮ็ดงานแน่นะครับหรือก็ว่าเป็นในพวกขวดน้ำที่เฮากินแล้วนะครับ เอามาตัดก้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่ดินครับ ใส่ดินลงไปดินตัวนี้ก็หาเป็นดินร่วนแหน่จักหน่อยนะครับ ดินร่วนนะครับ หลังจากได้ดินแล้วนะครับผมก็ใส่เป็นไอ้น้ำหมักขี้งัวนะครับ หรือว่าเป็นน้ำหมักขี้หมูก็ได้นะครับแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ใส่เทลงไปเลยนะครับ อย่างละน้อยครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นระบบปิดนะครับมันบ่ได้หัวรั่วไหลไปไสนะครับบ่ต้องใส่หลายก็ได้ครับผมก็ใส่ในทุกอันเลย แล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับตัวนี้ก็ใส่อย่างละฝาเลยก็ได้ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมาหดนะครับก็ทิ้งระยะให้ดินมันเหลืออยู่ประมาณจักนิ้วหนึ่งหรือ2นิ้วนะครับ เพื่อสิว่าให้น้ำมันขังนะครับ ส่วนไอ้ต้นกล้านะครับ เราสิเป็น <coughs> แบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าสิเอาเป็นเม็ดที่เรา แช่เขาไว้แล้วให้รากมันงอกแน่จักหน่อยก็ได้ครับ แต่หมู่นั้นมันจะช้าแน่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งข้อแตกต่างกัน ข้อนี้นะครับข้อนี้ผมสิเพาะจากเม็ดมันเลยนะครับ เพาะจากเม็ดที่ ให้มันแตกรากนะครับ ส่วน กอนี้นะครับ กอนี้ผมเพาะจากไอ้เม็ดที่หว่านเป็นต้นกล้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็คืออายุส่ำกันนะครับ อายุส่ำกัน อันนี้กล้าตัวนี้ผมเอาไปหว่านในดินก่อนแล้วก็ค่อยถอนมาปักอีกรอบหนึ่ง ส่วนตัวนี้ผมเอาเม็ดมาลงนี่เลยนะครับ แล้วก็มาปักเอาก้านี่ใส่แก้วพวกนี้กันเลยนะครับ ก็ใส่ประมาณ แล้วแต่ว่าเฮาสิมีหน่อยมีหลายครับจังได๋มันก็แตกกอดีอยู่แล้วนะครับ ครับเมื่อปลูกแล้วนะครับ ก็เอาแหนแดงมาลงนะครับ เอาแหนแดงมาลงเพราะว่ามันสิช่วยในการตรึงไนโตรเจนนะครับ เอาเสริมปุ๋ยให้เฮาอีกรอบนึงนะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยก็2 อาทิตย์เที่ยนึงก็ได้ครับ ปุ๋ยก็ตรงก็เป็นไอ้ตัว อิหยังล่ะไอ้ตะกี้ที่ผมใส่น่ะไอ้ น้ำหมักขี้งัวนะครับ ที่ผมใส่ไปตะกี้นะครับ แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอาทิตย์ละเที่ยคือกันนะครับ การปลูกแบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นการ ฉีดพ่นทางใบไปนำนะครับ ใส่ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำฉีดพ่นทางใบ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดบ่สะดวกก็เอาเทลงเลยก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่าไอ้ รากพืชมันบ่ได้ไปไสนะครับ ถ้าเกิดมันน้ำมันลดก็อย่าให้มันแห้งนะครับ ก็คือให้ใส่น้ำเปียกไปเรื่อยๆบ่ต้องให้ เป็นการอิหยังล่ะตะกี้เขาเฮ็ดจังได๋ล่ะเป็นการแกล้งเขานะครับ เปียกสลับแห้งอันนี้บ่ต้องนะครับ เพราะว่ารากพืชมันไปไสบ่ได้ก็คือมีอะไรก็ใส่ให้มันลงไปตรงนั้นเลยครับ น้ำก็อย่าให้แห้งนะครับ มันแห้งก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็สิมา เบิ่งความคืบหน้าในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายอัปเดตให้ในช่วง เอาที่มันตั้งท้องแล้วกันนะครับ สูตรนี้ ผมเคยเฮ็ดแล้วนะครับ เคยเฮ็ดตั้งแต่ปีที่แล้วแหละกับบ่ทันได้เฮ็ด YouTube <laughs> ก็เลย รอบนี้ก็เลยเอามานำสู่กันฟังกันเบิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมีหยังข่าวอัปเดตก็สิมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ